คนที่รู้วิชาโหราศาสตร์เนี่ยเขาจะได้เปรียบคนอื่น
ตั้งแต่ผมรู้จักวิชาโหราศาสตร์ มันช่วยทำให้ผมเข้าใจเส้นทางของชีวิตผมมากขึ้น
ปัจจุบันมีการนำวิชาโหราศาสตร์ไปใช้ในแทบทุกวงการ ไม่ว่าจะเป็นวงการการลงทุนของวอลล์สตรีท หรือว่าวงการการแพทย์ก็มีการนำวิชาโหราศาสตร์ไปใช้
สำหรับคนที่สนใจแล้วก็ชอบวิชาโหราศาสตร์นะครับ ก็อยากให้ทุกคนติดตามรายการของเราด้วยนะครับ
แล้วทีละ แต่อย่าลืมนะเรื่องเรือนชะตาจริงๆถ้าใครสนใจจริงๆนะต้องไปอ่านเล่มนี้นะผลตีปีกาของมันเตสวาล่านะอินเดียยกย่องมาก
โอเค มา
นะโหราศาสตร์ทุกคนนะควรจะอ่านแต่พี่อ่านเล่มที่เป็นสรุป <laughs> พี่ไม่ได้อ่านเล่มนี้แต่พ่อพี่เขาอ่านให้แทน
อืม อืม
โอเคเรื่องที่สาม เรื่องที่สามคือเรื่อง ภพอุปจัย
อืม
ภพอุปจัยเนี่ยเป็นข้อยกเว้นว่า นักโหราศาสตร์บอกว่าถ้าบาปประเคราะห์ไปอยู่ในภพอุปจัยเนี่ย ดาวบาปประเคราะห์ให้คุณ ดีป่ะ
ทำไมวะ
ก็เป็นข้อยกเว้นไง บอกแล้วว่า โหราศาสตร์มันมีข้อยกเว้นเยอะ แต่อย่างข้อ
ทำไมอ่ะ
แต่ยัง
เล่าให้เห็นภาพไหมเล่าให้เห็นภาพหน่อยได้ไหม
ได้แต่ใจเย็นๆ
อืม
แต่ข้อยกเว้นอันเนี้ยเราไม่ถือว่ามันเป็นข้อยกเว้นนะเพราะว่ามันถือว่าเป็นข้อยกเว้นที่เป็นหลักพื้นฐาน ก็คือใช้ได้เลยอ่ะมีน้ำหนักเลยหนังสือโหราศาสตร์แทบทุกเล่มจะเขียนไว้
อืม อืม อืมคือของจริงเลยอ่ะเอามาใช้เลย
ของจริงเลย อันนี้ไม่ใช่ AstroMajick คิดเอง ก็ พี่ยกตัวอย่างให้นะดวงประเภทที่พี่เห็นบ่อยมากๆนะแล้วเป็นอย่างนั้นจริงๆคือ
อืม
ผู้คนที่ดาวบาปเคราะห์ไปอยู่ภพหก
อืม
พวกดาวบาปเคราะห์ไปอยู่ภพหกเนี่ยนะโหราศาสตร์จะถือว่าพวกนี้มีโชคชัยชนะศัตรูโชคชัยชนะศัตรู
อ่ะสมมติผมเอาเจ็ดไปอยู่หกอ่ะเป็นไง
ก็เข้าเกณฑ์โชคชัยชนะศัตรูโดยที่ ถ้าพูดอย่างเงี้ยเราอาจจะทายกันไม่ถูกพี่จะบอกเป็นลักษณะนิสัยดีกว่า
อ่า
ลักษณะนิสัยของคนที่บาปเคราะห์ไปอยู่ภพหกเนี่ยที่พี่เห็นนะพวกเนี้ยจะชอบพูดถึงศัตรูตัวเองชอบอ่านใจว่าคนคนนู้นคนคนนี้คิดอะไรคนคนนี้เป็นศัตรูแล้วคนนี้จะทำอะไรเหมือนชอบอ่านเกมของศัตรู ชอบเหมือนเดินหมากรุกอ่ะ อาจจะเป็นสาเหตุที่เขาบอกว่าเป็นโชคชัยชนะศัตรูเพราะว่าคนลักษณะแบบนี้ก็ควรจะมีแนวโน้มชนะศัตรูของเขาสูง
อืม
แต่อันเนี้ยพี่ชัวร์นะพี่เห็นหลายดวงมากเลย พวกบาปเคราะห์อยู่ภพหกเนี่ยจะชอบพูดถึงศัตรูแล้วก็อ่านเกมศัตรู เจอหลายคนมากคนใกล้ชิดก็เยอะ
อืม ครับ
แล้วก็อย่างแต่ว่าถ้าสุภเคราะห์มาอยู่อ่ะก็จะดีกว่านะแต่สุภเคราะห์เทียบแล้วมันควรจะไปอยู่ภพสำคัญภพอื่นไงแต่ถ้าสุภเคราะห์มาอยู่ภพหกเนี่ยคือมันก็จะ ชนะศัตรูโดยไม่ลำบากโดยไม่ได้แบบไปตีรันฟันแทงกับเขาอ่ะ แต่บาปเคราะห์มาอยู่ภพนี้ก็ดีกว่ามันไปอยู่ภพสำคัญภพอื่นเหมือนกัน มีคำถามไหมเรื่องนี้เอาแค่ภพหกเลย
ไม่มี
ง่ายใช่ไหมอันนี้เข้าใจง่ายแค่บาปเคราะห์ไปอยู่ในภพ3
ไม่มี
6 10 11
แล้วอย่างภพ10อย่างเงี้ยเกี่ยวกับภพการงานแล้วก็เป็นภพที่สำคัญด้วยถ้าบาปพอเขาไปอยู่จะเป็นยังไง
บาปเคราะห์ไปอยู่ภพ10ที่พี่เห็นส่วนมากเขาจะจริงจังเครียดกับเรื่องงาน
แต่พอเขาจริงจังเขาก็สำเร็จใช่ไหม
สำเร็จหรือเปล่าจริงๆต้องดูอย่างอื่นด้วยแต่ว่าอันนี้เป็นเกณฑ์ที่ให้น้ำหนักด้านหนึ่งว่าเขาจะจริงจังกับเรื่องงาน
อืมโอเค
ยิ่งถ้าไปอยู่ภพ10แล้วเป็นเกษตรอย่างเงี้ย เราก็ให้น้ำหนักได้เลยว่าเรื่องนี้เขาน่าจะดีเรื่องนี้เขาดีอ่ะเรื่องการงานเขาดี อันนี้ก็ให้น้ำหนักเลยเพราะมันบวก2เด้งอ่ะนอกจาก
อืม
ภพ บาปเคราะห์ไปอยู่ภพ10แล้วเป็นเกษตร
อืม
แต่บาปเคราะห์ไปอยู่ภพ10นี่ ก็ยังไงก็จะมีให้โทษนะอันนี้เว้นไว้หน่อยแล้วกันจะต้องคุยกันเป็นกรณีไป ถ้าบาปเคราะห์ไปอยู่ภพ11เนี่ยส่วนมากคนพวกนี้จะมีเป้าหมายเพราะว่าภพ11มันเป็นภพที่หมายถึงพวกโปรเจกต์การทำอะไรมีเป้าหมายความฝันอะไรเงี้ยพวกนี้จะ มีความพยายามไปถึงเป้าหมายของเขาอย่างเช่นถ้าเป็นอังคารพวกนี้ก็มีกำลังมีไฟมีความขยันไปยังเป้าหมายราหูก็มีส่วนใหญ่ราหูที่เห็นภพ11หรือภพ3เนี่ยจะกล้าหาญก็คือ มัวเมาลุ่มหลงไปยังเป้าหมายของเขาอ่ะเสาก็เป็นพวกความขยัน
อย่าง
อดทน
อย่างผม สองผมอยู่ แล้วสองผมเป็นมูลเกษตรอย่างเงี้ย
อะไรนะอะไรนะขออีกรอบหนึ่ง
สองสองผมเป็นสองผมอยู่ภพ11แล้วสองผมเป็นมูลเกษตรอย่างเงี้ย
ดีมากอันนี้ก็ดีอยู่แล้วดีมาก ไม่แต่สองไม่เข้าเรื่องนี้นะ
แล้ว ใช่ใช่คือนึกภาพไม่ออกว่าแบบ ว่าแบบสองเกี่ยวกับเงินเงินทองทองยังไง
สองคือจันทร์ใช่ไหมสองนี่คือหมายถึงดาวจันทร์ใช่ป่ะ
ใช่ใช่ใช่
เรียกว่าจันทร์จันทร์ไปอยู่ภพ11ปกติภพที่11อ่ะมันหมายถึงพวกโปรเจกต์มันหมายถึงเงินด้วย
ใช่
ปกติอ่ะภพที่11เราบอกว่ามันไม่ทายไปในทางที่ดีซะทีเดียวบางคนบอกว่าดาวเจ้าเรือนภพที่11ไม่ดีด้วยซ้ำคือพี่แต่เราตีว่าภพ11มันความหมายกลางๆแต่การที่มีดาวที่ดีไปอยู่อ่ะบูบอกว่า2บูไปอยู่ภพ11โดยที่เป็นมูลเกษตรเพราะฉะนั้นเราทายว่า2ในดวงนี้ให้คุณแล้วไปอยู่ในภพที่11เพราะฉะนั้นคนประเภทนี้จะได้ประโยชน์จากการทำงานเป็นจ็อบทำงานเป็นโปรเจกต์
อืม อืม อืม
ทำงานประเภทนี้แล้วจะได้เงิน
อืม
เข้าใจไหม
อืม อืมพ่อพี่ก็บอกอย่างนี้
เออ เดี๋ยวนะเราคุยกลับมาเรื่องภพอุปจัยก่อน ส่วนบาปพระเคราะห์ไปอยู่ภพสามเนี่ย
อืม
จะทายไปในทางทิศทางความกล้าหาญ เพราะภพสามมันหมายถึงความกล้าหาญการผจญภัย
อืม
พวกอังคารราหูเนี่ยไปอยู่ จะแสดงไปในทิศทางกล้าหาญ เสาร์ก็จะไปในทาง เออ โดยทั่วไป <laughs> แปลไปในทางกล้าหาญก่อนแล้วกันรายละเอียดก็คือไปดูอีกทีหนึ่ง
อันนี้ถามเพิ่มนะพี่หกหกที่เป็นเกษตร หกที่เป็นเกษตรเนี่ยพี่จะมองว่าหมายถึงอะไรนะหมายถึงอะไรได้บ้าง
หกคือศุกร์หกเวียถ้าบูพูดถึงดาวอ่ะให้ บูพูดชื่อ
ให้พูดเอา ใช่ไหม
หกนี่คือหมายถึงศุกร์ใช่ไหม
สุขครับ
ต่อไปแทนเป็นดาวเนี่ยเรียกเป็นดาวแทนไม่งั้นงง
แม่พี่ผมเหมือนผมถนัดเป็นเลขอะไรอย่างเงี้ย
เออแต่คนฟังมันงงไงบางทีหกเมื่อหกบูหมายถึงเรือหรือหมายถึงดาว
อ๋อ โอเค
อ่ะ
สมมติศุกร์ผมเกษตร
แล้วไงต่อ
เราจะหมายถึงอะไร
ศุกร์เป็นเกษตรแค่นั้นใช่ไหม
เออ
โดยทั่วไปถ้าศุกร์เป็นเกษตรเนี่ย ความก็ตีความหมายว่าศุกร์นั้นมีกำลังและศุกร์ให้คุณก็ดูความหมายของศุกร์ศุกร์หมายถึงศิลปะ
อืม
หมายถึงความงามหมายถึงเสน่ห์ หมายถึงอะไรที่เป็นศิลปะการวาดการดนตรีการวาด การแสดงอะไรพวกนี้
อืม
ถ้าความหมายไม่ดีเขาจะทายไปในเรื่องของพวกกิเลสตัณหา
อืม
ราคะ
อืมราคะ
แต่ว่าถ้าเป็นเกษตรเราจะทายอีกด้านหนึ่ง ก็ค
ราคะคือบ้ากามปะ
ืออะไรนะ
บ้ากามแบบ ราคะ
จริงๆความสุขก็หมายถึงเรื่องนั้นด้วยแหละ
ใช่ไหม เอาเหรอเหรอ
ใช่ใช่ใช่
เอาอย่างนี้ผมก็บ้ากาม
ไม่ถ้าสุขเป็นเกษตรไม่เราจะไม่ทายเรื่องไม่ดีไง
อ๋อเออคืองี้พี่สองผมอ่ะสองกับศุกร์เอ้ยจันทร์กับศุกร์ผมอ่ะอยู่11ด้วยกัน อืมแล้วอย่างที่บอกแล้ว
ดีภพนี้ดี
แล้วแต่ว่าจันทร์ผมเป็นมูลเกษตร
ถ้าไม่ดูว่าไม่ดูรายละเอียดอื่นๆเช่นมีบาปเคราะห์มาอยู่อะไรพวกนี้นะหรือว่าไปอยู่ในตำแหน่งนวางไม่ดีอะไรพวกนี้มันเป็นรายละเอียด อื่นๆเนี่ย
จะตีความหมายว่าไงตอนแรกเราตีว่ารับจ็อบทำงานรับจ็อบอะไรอย่างเงี้ยแล้วทีนี้เอาเรื่อง
เอาความหมาย
งามเข้ามาด้วยใช่ไหม
เอาความหมายของจันทร์และศุกร์และเรือนที่11ผสมลงปนกัน
เออ
ตัวจันทร์เองก็หมายถึงจิตใจ จิตใจ เมื่อทำงานเกี่ยวกับเรื่องที่เป็นสุขเรื่องเสน่ห์เรื่องความงามเรื่องดนตรีของสวยๆงามๆเรื่องอัญมณี จะก่อให้เกิดเงิน มันอ่านได้หลายทางนะ
อืมอืม
หรือว่า เจ้าชะตาจะทำงานที่เกี่ยวกับโปรเจกต์ และจะ
อืม
ประสบความสำเร็จเพราะว่าภพมันดีอ่ะ
แล้วแปดผมก็เล็งภพเนี่ย
แปดเล็ง แปดเล็งถ้าดูแค่ว่าแปดเล็งอันเนี้ยก็ไม่ดี
เออ
แต่ว่า ถ้าเกณฑ์ที่บูบอกอะแค่นั้นก็ดีมากแล้วแปดให้อย่างที่พี่บอกว่ามันต้องดูน้ำหนักอะแต่ มันต้องดูองศาด้วยแต่ว่าเท่าที่พี่ฟังอะพี่คิดว่าแปดไม่น่าจะทำอะไรภพนี้ได้มาก แต่ว่ามันต้องดูองศาดูอะไรอย่างอื่นอีกนะ
อืม อืม
หลายอย่างมันบวกกันว่าดี
อืม
อยู่ราศีพฤษภอีก
งั้นก็น่าจะดีถูกไหม
ดี ถ้าพี่ฟังอย่างเงี้ยพี่ทายว่าดีนะเบื้องต้นเท่านี้ โอเคไปเรื่องอื่นบ้าง เรื่องสุดท้ายเรื่องที่สี่ เราจะพูดเรื่องทีฆพละ ทีฆพละเนี่ยคือตำแหน่งที่ ดาวอยู่แล้วจะมีกำลังแรง ตำแหน่งก็คือคล้ายๆกับอุดอ่ะอุดก็คือตำแหน่งที่ถ้าดาวอยู่แล้วจะมีกำลังแรง แต่ว่าทีฆพละเนี่ยเขาเล่นว่าดาวอยู่ในภพอะไรดาวนั้นมีกำลังแรงเขาเล่นภพไม่เล่นราศี
อืม อืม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 
ภาษาอังกฤษเนี่ยเรียกว่า directional strength เพราะว่าเรื่องภพมันคือทิศที่พี่บอกจำได้ใช่ไหม
อืม
โดยที่เขากำหนดว่าพุธกับพฤหัสถ้าอยู่ภพที่หนึ่งเนี่ยมีกำลังแรง
อืม
จันทร์กับ ศุกร์อยู่ภพที่สี่มีกำลังแรง
อืมครับ
เสาร์อยู่ภพที่เจ็ดมีกำลังแรง
ครับ
อาทิตย์อังคารอยู่ภพที่10มีกำลังแรง
ครับ
บางเรื่องที่เราพอเข้าใจนะอย่างเช่น จันทร์อย่างเงี้ยอยู่ภพที่สี่กำลังแรงเพราะว่าภพที่สี่มันคือตำแหน่งใต้ฝ่าเท้าเราอ่ะมันคือ
อืม
อีกซีกโลกหนึ่งเขาจะเป็นเวลากลางคืนการที่จันทร์อยู่ซีกโลกกลางคืนก็คือมีกำลังแรง ส่วน
อ๋อแล้วจันท
เออ
ร์ไปอยู่
เออ
เหมือนพระจันทร์ป่ะพี่
ส่วน ใช่พระ
มืดที่ป่ะ
ใช่พระจันทร์อยู่ตำแหน่งกลางคืนที่สุดพระจันทร์เลยมีกำลังแรง อาทิตย์อยู่ภพที่10คือภพกลางฟ้า พระอาทิตย์ก็คือมีกำลังแรงที่สุดณตอนนั้นส่วนดาวอื่นเราก็ไม่แน่ใจว่าเพราะอะไร
เที่ยง
หรืออาจจะต้องไปศึกษาเพิ่ม
มีเหตุผล มาแหละนะว่า
ใช่ใช่จริงๆมันควรจะมีอยู่แหละ
ถ้า ใครอยากรู้ก็พิมพ์มาเลยใต้คลิปอยากรู้เดี๋ยวพี่กรณ์หามาให้ใช่ไหม
ไว้ก่อนเดี๋ยวค่อยว่ากัน
ใช่
<laughs> ก็ แต่มีข้อสังเกตอีก2ข้อสำหรับเรื่องทีฆพละ ทีฆพละใครจะแรงจริงเนี่ยเขาต้องได้องศาด้วยนะ ก็คือถ้าพี่บอกว่า อาทิตย์ อยู่ภพที่10ถึงแรงใช่ไหมมันอยู่ตำแหน่งกลางฟ้า แต่อาทิตย์จะแรงจริงอ่ะต้องได้องศา270องศากับลัคนา อันนั้นน่ะอาทิตย์เขาถึงอยู่กลางฟ้าจริงๆตอนที่เขาเกิด
ครับ
เข้าใจป่ะเพราะอะไรเพราะอาทิตย์เพราะลัคนามันเป็นตำแหน่งตะวันออกสุดถูกไหม
อืม
เมื่ออาทิตย์อยู่ตำแหน่งกลางฟ้าและได้องศา90หรือ270จากลัคนาคืออยู่กลางศีรษะคนคนนั้นจริงตอนที่เขาเกิด
ครับ
ทุกดาวนะเล่นอย่างนี้หมด จันทร์หรือศุกร์ถ้าจะได้ตำแหน่งทีฆพละแรงจริงๆต้องได้90องศากับลัคนา ข้อสังเกตข้อที่2ก็คือ
อืม
สำหรับเราแล้วอ่ะตำแหน่งทีฆพละแรงจริงไม่แพ้อุด แต่เราสังเกตว่าอุดเนี่ยส่วนมากจะให้ผลดีกว่าคือทีฆพละก็ให้ผลดีนะแต่ส่วนตัวเราชอบอุดมากกว่าอันนี้เป็นความเห็นส่วนตัวนะอะไรที่เป็นความเห็นส่วนตัวเราจะบอกไว้ว่าเรา เป็นความเห็นส่วนตัวของ AstroMajick ไม่ได้ทั่วไปไม่ได้เขาไม่แล้วแต่สำนักเล่น
ครับ
โอเค
จบไหมพี่
จบเรื่องเรียนแค่นี้แล้วกัน ไม่งั้นมันไม่ไปเรื่องไหนต่อจริงๆพ่อพี่อยากให้สอนตาม
เหรอ
ที่ไอตาราง ผลปีปีกาคัมภีร์เรื่องนี้แต่พี่ว่ามันคนปิดก่อนแน่นอนมันเยอะ
ง่วงนอน
เอาไว้ตอนที่คน
พี่ นี่อย่างนี้เราจบแล้วใช่ไหมเราก็เอางี้ไหมพี่เราเริ่มเอาดวงครูของลูกเพจเราคนนึงมายกตัวอย่างให้แบบดูก่อนดีไหมลูกเพจจะได้แบบลงชื่อมา
อีกเรื่องนึงจริงที่สำคัญมากคือเรื่องของโยคเกณฑ์ไม่พูดไม่ได้เรื่องอื่นยังพอข้ามได้
ดีไหม
อยากให้จบเรื่องโยคเกณฑ์ก่อน
อืม อืม
ถ้ามันถึงเรื่องที่ เราพูดเราสอนเนี่ยเราอยากหาดวงคนจริงๆมาสอนมาเป็นตัวอย่างอ่ะ เพราะว่าพ่อพี่เคยบอกว่าอาจารย์เทพสาริกบุตรนะเวียเขาพูดถึงโยคเกณฑ์อะไรอ่ะเขาจะเอาดวงครู
อืม
มาอธิบายให้ลูกศิษย์ฟัง แต่ว่าจริงๆดวงครูเราเองก็มีเยอะนะแต่ว่าเป็นดวงครูที่เราไม่ขออนุญาตเขามาไง พี่เลยไม่อยากจะเอามาโชว์
อืม อืม
เพราะฉะนั้นเดี๋ยวตั้งแต่คลิปนี้เราจะหรือคลิปก่อนๆนะเราจะ แปะลิงก์เอาไว้ว่าสำหรับใครที่ยินดีที่จะ เอาดวงตัวเองมาเป็นดวงครูให้ AstroMajick เอามาสอนคนที่สนใจวิชาโหราศาสตร์อ่ะ ใครยินดีนะก็เข้าไปช่วยทำตัวลิงก์นี้ให้หน่อย
อืม อืมอืมอืม โอเคครับพี่
โอเคครับ
อืมอืม
ได้
งั้นก็ ยังไงดีลาเลย
ก็ตามนี้ก็ลาครับทุกคนบ๊ายบาย
บายบายอย่างนี้เลยเหรอ
บ๊ายบายธรรมชาติดีออก
เออ
โอเคสวัสดีครับ
โอเค
แม้ว่าพฤหัสในดวงชะตาของคนคนนั้นน่ะย่ำแย่
อ่า
ตกต่ำหรือว่าดับสนิทจนเปรียบเสมือนว่า ดวงคนนั้นน่ะไม่มีพฤหัสอยู่ในดวงชะตาก็ตามแต่ของพฤหัสก็ยังศักดิ์สิทธิ์
อืม
อาทิตย์ กุมศุกร์สนิทองศาที่เราเห็นส่วนมากอ่ะหน้าตาจะดีและหน้าตาดีมากด้วยแต่ว่าผลร้ายบางครั้งที่เราเห็นอาจจะไปออกเรื่องอื่นเช่นความ